ลุงเชามาแล้วจ้าไม่เอียงเอยคุยบ้านเมืองเข้าใจ
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งในบรรยากาศสบายๆแต่สาระอัดแน่น กับรายการเจาะประเด็นร้อนกับลุงเชาณเมืองคอนทาง Talk Podcast Thailand แห่งนี้ครับ พี่น้องครับ เคยมีคำถามในใจไหมครับว่า โอกาสครั้งที่สองของคนเราเนี่ย มันควรจะมีไว้สำหรับทุกคนหรือเปล่า แล้วถ้าโอกาสนั้นเป็นเรื่องของการเมือง เป็นเรื่องของคนที่เคยพ่ายแพ้ในสนามเลือกตั้ง แล้วขอกลับมาทวงคืนความเชื่อมั่นอีกครั้ง ท่านคิดว่าเขาเหล่านั้นสมควรได้รับโอกาสนั้นไหมครับ วันนี้ลุงเชาอยากชวนพี่น้องมาเจาะลึกสนามเลือกตั้งกรุงเทพมหานคร ที่ตอนนี้ฝุ่นตลบอบอวน เมื่อพรรคใหญ่อย่างเพื่อไทย ประกาศเปิดหน้าชกส่งผู้สมัครครบทั้ง 33 เขต แต่ที่น่าสนใจจนลุงต้องหยิบมาคุย คือหน้าตาของผู้สมัครส่วนใหญ่ คือคนหน้าเดิมที่เคยสอบตกเมื่อปี 66 ครับ เมื่อวันที่ 27 ธันวาคมที่ผ่านมา ท่านศาสตราจารย์ ดร.ยศชนัน วงศ์สวัสดิ์ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ท่านได้ออกมาเปิดเผยด้วยความมั่นใจครับ ท่านบอกว่าผู้สมัครทั้ง 33 ท่านนี้ คือคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาว ลงพื้นที่ทำงานจริง ประเด็นที่น่าคิดตามคืออะไรครับพี่น้อง ประเด็นคือเพื่อไทยกำลังเล่นเกมวัดใจคนกรุง การส่งคนเก่าที่เคยแพ้กลับมาลงสนามเดิม มันสะท้อนได้สองมุมมองครับ มุมแรกคือความต่อเนื่องครับ คนเหล่านี้ถึงจะแพ้ในกระดานคะแนน แต่เขาไม่ได้ทิ้งพื้นที่ เขาเกาะติด ปัญหาท่อตัน น้ำท่วม ฟุตบาทพัง เขาอาจจะรู้ดีกว่าคนใหม่ที่เพิ่งเดินเข้ามา นี่คือจุดแข็งที่ท่านยศชนันพยายามชูธง แต่มุมที่สองที่เราต้องคิดให้หนัก คือกระแสครับพี่น้อง จำการเลือกตั้งครั้งก่อนได้ไหมครับ พายุสีส้มพัดถล่มทลาย การที่เพื่อไทยส่งคนหน้าเดิมกลับมาคำถามคือพวกเขาได้อัปเกรดตัวเองหรือยัง นโยบายลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ขยายโอกาส ที่ท่านยศชนันประกาศก้อง จะซื้อใจคนกรุงที่วิถีชีวิตเปลี่ยนไปทุกวันได้จริงหรือ เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนว่าใครเป็นใคร ลุงเชาจะพาพี่น้องไปไล่เรียงรายชื่อทั้ง 33 เขตกันแบบชัดๆ ช้าๆ ลองฟังชื่อแล้วนึกตามว่า คนเหล่านี้พี่น้องคุ้นหน้าคุ้นตา หรือเคยเห็นผลงานเขาบ้างไหม เพราะนี่คือคนที่จะมาขอคะแนนเสียงจากท่าน เริ่มกันที่ใจกลางเมืองครับ เขต1คุณยานกิติห่วงทรัพย์ ดูแลเขตดุสิต บางรัก ป้อมปราบ พระนคร นามสกุลคุ้นหูนะครับ เขต 2 คุณเดวิด มกรพงศ์ลงพื้นที่ปทุมวัน ราชเทวี สาทร เขต 3 คุณเพ็ญพิสุทธิ์จินตะโสพล รับผิดชอบบางขอแหลม ยานนาวา เขต 4 คุณบุญยกรดำรงรัตน์ดูแลคลองเตย วัฒนา ย่านเศรษฐกิจสำคัญเลยครับ เขต 6 คุณสหัสวัสดิ์วีระมงคลกุล ลงดินแดงพญาไท ขยับมาโซนเหนือและชานเมืองกันบ้างครับ เขต 7 คุณพุทธิพงษ์อินทรสุวรรณ บางซื่อ ดุสิต เขต 8 คุณสุรชาติเทียนทอง ชื่อนี้พี่น้องหลักสี่จตุจักรคงรู้จักกันดี เป็นอดีตสสที่ทำงานแข็งขัน เขต 9 คุณสายันจันเหมือนเผือก จตุจักร บางเขน หลักสี่ เขต 10 คุณภูมิพัฒน์โหสกุล ดอนเมือง ถิ่นเก่าแก่ของการเมืองไทยครับ เขต 11 คุณรัตติการแก้วเกิดมี สายไหม เขต 12 คุณภูผาไทยแท้ บางเขน ลาดพร้าว สายไหม เขต 13 คุณแมนเจริญวัน บึงกุ่ม ลาดพร้าว เขต 14 คุณพงศกรรัตนเรืองวัฒนา บางกะปิ วังทองหลาง คนนี้ก็เก๋าเกมในพื้นที่ครับ มาดูฝั่งตะวันออกโซนมีนบุรี หนองจอก ลาดกระบังกันบ้างครับ เขต 16 คุณจิรายุห่วงทรัพย์ คลองสามวา โฆษกฝีปากกล้าที่เราคุ้นเคยครับ เขต 17 คุณไพโรจน์อิสระเสรีพงศ์คลองสามวา หนองจอก เขต 18 คุณสิริพงษ์รัศมี มีนบุรี ลาดกระบัง หนองจอก เขต 19 คุณขวัญจิรามีนชัยนันท์มีนบุรี สะพานสูง ตระกูลการเมืองดังฝั่งตะวันออกครับ เขต 20 คุณธีรทัศน์สำเร็จวานิช ลาดกระบัง หรืออิ่ม ขวัญใจวัยรุ่นในพื้นที่ เขต 21 คุณชนิดาภาสงวนพวก ประเวศสะพานสูง เขต 22 คุณทกรเลาหะพงษ์ชนะ ประเวศสวนหลวง เขต 23 คุณกวีวนอายุวิจิตรบางนา พระโขนง และข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปฝั่งธนบุรีกันครับ พี่น้องชาวฝั่งธนบุรีฝั่งทางนี้ เขต 24 คุณวิทยิวิสิทธิ์โชติกิจพิสาร คลองสารธนบุรี ราชบูรณะ เขต 25 คุณกิตติพลรวยฟูพันธ์ ทุ่งครุ ราชบูรณะ เขต 26 คุณสรัญยสันวีรกุลสุนทร จอมทอง บางขุนเทียน เขต 27 คุณสากลม่วงสิริ บางขุนเทียน บางบอน ตระกูลม่วงสิริคือบ้านใหญ่ฝั่งธนบุรีของแท้ครับ เขต 28 คุณสุวัฒน์ม่วงสิริ จอมทอง บางบอน หนองแขม เขต 29 คุณกฤชนนท์ไอยปัญญา บางแข หนองแขม เขต 30 คุณอรชพรคงวุฒิปัญญา บางแข ภาษีเจริญ เขต 31 คุณประเวศแสวงสุข ตลิ่งชัน ทวีวัฒนา เขต 32 คุณสาวรีคงวุฒิปัญญา บางกอกใหญ่ ธนบุรี บางกอกน้อย ภาษีเจริญ ตลิ่งชัน และสุดท้ายเขต 33 คุณสุปรัยพล เพ็ญแข บางกอกน้อย บางพลัด ครับ นั่นคือ 33 รายชื่อที่พรรคเพื่อไทยวางเดิมพันไว้ในครั้งนี้ พี่น้องฟังแล้วรู้สึกอย่างไรครับ บางชื่อคุ้นเคย บางชื่ออาจจะห่างหายไปบ้าง แต่สิ่งที่ลุงอยากจะฝากให้คิดคือคำพูดของท่านยศชนันครับ ท่านบอกว่าอีก1 เดือนหลังจากนี้อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย แต่มันคือวันแห่งความหวังของประชาชน ประโยคนี้สำคัญครับ เพราะมันหมายความว่าการเลือกตั้งไม่ใช่แค่พิธีกรรม แต่คือการกำหนดชะตาชีวิตของเราเอง กรุงเทพไม่ใช่แค่ตึกสูงครับ พี่น้องชานเมือง หนองจอก ลาดกระบัง บางขุนเทียน ท่านยังมีวิถีเกษตร มีวิถีชุมชน นโยบายที่เขาบอกว่าแก้ปัญหาโครงสร้างจะแก้ได้จริงไหม คนที่เคยสอบตกจะกลับมาสอบผ่านได้หรือเปล่า คำตอบไม่ได้อยู่ที่พรรคการเมืองครับ แต่อยู่ที่ปลายปากกาของพี่น้องทุกคน คนเคยล้มใช่จะลุกขึ้นไม่ได้ ขอเพียงใจมุ่งมั่นสร้างสรรค์ฝัน 33 เขตขันประชันกัน อยู่ที่ท่านจะเลือกใครให้ทำงาน จะคนเก่าเล่าใหม่หรือใครอื่น ขอให้ตื่นรู้คิดพินิจสาร มองที่งานมองที่คนผลตระการ เลือกคนหาญกล้าทำจริงไม่ทิ้งเรา พี่น้องครับ การเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่เราคิด ข้าวมื้อแกงร้อน ค่ารัฐ ค่าไฟ ล้วนมาจากการตัดสินใจเลือกผู้แทนของเราทั้งสิ้น ฟังข้อมูลให้รอบด้าน มองให้ลึกถึงเนื้อใน แล้วตัดสินใจด้วยปัญญาของท่านเองนะครับ สำหรับวันนี้เวลาของลุงเชาก็หมดลงแล้ว อย่าลืมนะครับ เสียงจากคนคอนเพื่อคนไทยทุกคน เจาะให้ลึกพูดให้ชัด ฟังแล้วคิดเป็น เห็นทางเดินประเทศไทย หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุง และเพื่อไม่พลาดทุกประเด็นร้อนนะครับ สวัสดีครับ
คนจริงไม่เมินเฉยเลยพูดให้ชัดเจนเป็นทางเดินประเทศไทย ฟังแล้วคิดเป็นเห็นทางเดินเดินประเทศไทย